หากเราจะพูดถึงตำนานวิญญาณที่เฮี้ยนเป็นอันดับต้นๆของโลก ก็คงจะไม่พ้นเรื่องราวของพระนางแอนน์ โบลีน วิญญาณไร้ศีรษะแห่งหอคอยลอนดอน ถึงแม้พระนางจะสิ้นพระชนม์ไปนานแล้วเกือบ 500 ปี แต่ยังคงปรากฏตัวให้คนในยุคปัจจุบันได้เห็นอยู่เรื่อยมา แอนน์ โบลีนเกิดราวๆปีคริสต์ศักราช 1507 ที่ปราสาทเฮฟเวอร์ เป็นลูกสาวของเซอร์โทมัส โบลีน กับเลดี้เอลิซาเบธ โบลีน โดยแอนมีพี่น้องรวมกัน 5 คน แต่เสียชีวิตแต่เล็ก 2 คน เหลือพี่สาวคือแมรี่ โบลีน และน้องชายคือจอร์จ โบลีน เมื่อแอนอายุได้ 15 ปี ก็ได้ถูกส่งไปเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระนางโคลดราชินีแห่งฝรั่งเศส ซึ่งพระนางโคลดเอ็นดูแอนมาก และให้การเลี้ยงดูแอนเป็นอย่างดี ในปีคริสต์ศักราช 1521 แอนถูกบิดาเรียกกลับมาอังกฤษอีกครั้ง เพื่อไปแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องของแอนคือเจมส์ บัตเลอร์ เอิร์ลแห่งออร์มอนต์ แต่เจมส์ได้ถูกประหารชีวิตไปเสียก่อน แอนจึงถูกส่งเข้าราชสำนักไปเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของสมเด็จพระราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอน พระมเหสีองค์แรกของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เมื่อมีสาวแรกรุ่นอย่างแอนเข้ามาในราชสำนัก ประกอบกับพระราชินีแคทเธอรีนประสบสภาวะมีบุตรยาก อีกทั้งยังสูงอายุกว่าพระเจ้าเฮนรี่อีก ด้วยเหตุนี้เองทำให้พระเจ้าเฮนรี่เกิดตกหลุมรักแอนโบลีน และหาทางกำจัดพระราชินีแคทเธอรีน โดยพระองค์ทรงใช้เหตุที่พระราชินีแคทเธอรีนเคยอภิเษกสมรสกับเจ้าชายอาเธอร์ ว่าเป็นการผิดบัญญัติของพระเจ้า เมื่อหย่าขาดกับพระราชินีแคทเธอรีนได้แล้วก็ทรงขับไล่พระนางออกจากพระราชวัง และในวันที่ 25 มกราคม ปีคริสต์ศักราช 1533 พระเจ้าเฮนรี่ทรงอภิเษกสมรสกับแอนโบลีนอย่างเป็นทางการ ในช่วงแรกของชีวิตคู่เป็นไปได้อย่างราบรื่น แต่พอนานเข้าความสัมพันธ์ก็เริ่มฝืดเคือง ด้วยเหตุที่ว่า พระเจ้าเฮนรี่ทรงไม่ชอบนิสัยเอาแต่ใจของแอน และเหตุที่แอนมีความคิดที่โต้แย้งกับพระองค์ ประกอบกับแอนยังไม่มีบุตรชายให้กับพระองค์ ทำให้ในวันคริสต์มาส พระเจ้าเฮนรี่ได้วางแผนร่วมกับบิชอปโทมัสแครนเมอร์และโทมัสครอมเวลล์ถึงวิธีกำจัดพระนางแอนโบลีน และเชิญพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนให้กลับมา พระนางแอนยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ยังคงใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย รวมทั้งพยายามยุ่งเกี่ยวทางการเมือง และยังได้มีการสั่งประหารศัตรูของพระนางไปหลายคน เช่น โทมัส มอร์ จอห์น ฟริชเชอร์ และบิชอปแห่งโรเชสเตอร์ ต่อมาในวันที่ 8 มกราคม ปีค.ศ. 1536 ข่าวการสวรรคตของพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน ได้ทราบถึงพระเจ้าเฮนรี่และแอนโบลีน ทั้งคู่ได้สวมชุดสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่ไม่มงคลสำหรับอารากอน เข้าร่วมพิธีไว้อาลัย หลังจากมีการชันสูตรศพของพระนางแคทเธอรีน พบว่าหัวใจของพระนางกลายเป็นสีดำ จึงเกิดเป็นข่าวลือต่างๆนานา บางก็ว่าแอนโบลีนวางยาพิษพระนางแคทเธอรีน บางก็ว่าพระนางแคทเธอรีนเสียใจจนตรอมใจตาย ไม่นานหลังจากนั้น พระนางแอนได้ตั้งครรภ์อีกครั้ง 1 เดือนต่อมา พระเจ้าเฮนรี่ทรงตกจากหลังม้าจากการแข่งขันและมีพระอาการที่ทรุดหนักมาก เมื่อข่าวล่วงรู้ถึงพระนางแอนทำให้พระนางตกใจ และแท้งทารกชายในครรภ์ทันที ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ฝังพระศพของพระนางแคทเธอรีน โดยหลังจากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปปกติดี จนกระทั่งเมื่อนางเจนซีมัวร์เข้ามาเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระนางแอนโบลีน เหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไป เรื่องการคบชู้สู่ชาย การร่วมประเวณีกับผู้ใกล้ชิดก็เกิดขึ้น มาร์ค สเมียตัน เฮนรี่ นอริส เซอร์ฟรานซิส เวสตัน และวิลเลียม แบรตัน ทั้งสี่ถูกประหารชีวิตที่หอคอยแห่งลอนดอน ด้วยข้อกล่าวหาคบชู้กับพระราชินีแอนโบลีน ท้ายที่สุดก็มีการจับกุมน้องชายของพระราชินีแอนคือจอร์จโบลีนในข้อกล่าวหาเดียวกัน วันที่ 2 พฤษภาคม ปี 1536 พระราชินีแอนและจอร์จโบลีนถูกจับกุมและส่งไปไต่สวนที่หอคอยแห่งลอนดอน 1 วันต่อมาพระราชินีแอนถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานร่วมประเวณีกับสายเลือดเดียวกัน และยังทรงเป็นผู้ทรยศกษัตริย์ หลังจากการไต่สวน จอร์จโบลีนถูกประหารชีวิตในวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 1536 แอนโทนี คิงตัน ผู้เป็นยามเฝ้าประตูได้บันทึกไว้ว่า พระนางแอนโบลีนนั้นดูมีความสุขและเตรียมตัวเตรียมใจที่จะได้รับการประหาร พระเจ้าเฮนรี่ได้ทำตามคำขอร้องของพระนางแอนเป็นครั้งสุดท้าย โดยได้จ้างเพชฌฆาตจากฝรั่งเศสมาทำการประหาร โดยใช้ดาบตามธรรมเนียมฝรั่งเศส เนื่องจากพระนางแอนกลัวการประหารด้วยขวานทื่อๆตามธรรมเนียมอังกฤษ ในเช้าของวันที่ 19 ทหารได้มาเชิญพระนางเข้ารับการประหาร แอนโทนี คิงสตัน ได้เขียนบันทึกเป็นภาษาอังกฤษว่า พระนางแอนสวมชุดสีแดง รวบผมด้วยผ้าลินินสีขาวตามธรรมเนียมของฝรั่งเศส พระนางมีนางสนองพระโอษฐ์4 คน เดินตามมาจนถึงแท่นประหาร พระนางแอนรู้สึกยินดีกับการประหารในแบบฝรั่งเศส พระนางได้สวดเป็นครั้งสุดท้ายว่า แด่พระเยซูคริสต์ ข้ายินดีจะมอบวิญญาณของข้า องค์พระเยซูโปรดรับวิญญาณข้า จากนั้นนางสนองพระโอษฐ์ได้นำผ้ามาปิดพระเนตรของพระนาง แต่เพชฌฆาตนั้นหนักใจ เพราะว่าคอของพระนางแอนนั้นเล็ก เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของพระนาง เพชฌฆาตได้ตะโกนเสียงดังว่า ดาบข้าอยู่ไหน และบั่นคอของพระนาง โดยที่พระนางไม่รู้ตัวเลยว่าดาบมาเมื่อไหร่ การประหารนี้เป็นการประหารอย่างรวดเร็ว และเป็นการประหารในดาบเดียว เมื่อชูหัวของพระนางขึ้นมา ก็พบว่าดวงตากลมโตของพระนางยังคงเบิกโพลงอยู่ ปากยังคงขมุบขมิบคล้ายกับสาปแช่ง หลังจากนั้นจึงให้นางกำนัลนำศพมาใส่ในหีบธนู ศพอยู่ในสภาพงอเข่าคู่ หัวซุกอยู่ในอก พระเจ้าเฮนรี่ไม่สามารถหาโลงศพที่ดีเยี่ยมให้กับแอนโบลีนได้ จึงนำร่างไร้วิญญาณและคอของพระนางใส่หีบ และฝังโดยไม่ได้สวมหน้ากากให้ ฝังไว้ในห้องสวดมนต์ของโบสถ์เซนต์ปีเตอร์แอดวินคิวล่า ว่ากันว่าหลังจากการประหารพระราชินีแอน ก็ได้มีการพบเห็นวิญญาณไร้ศีรษะของพระนางปรากฏตัวอยู่ตามสถานที่สำคัญต่างๆของอังกฤษ มีผู้เล่าว่าพบเห็นร่างหญิงไร้ศีรษะเดินไปตามทางของยิวทรีวอล์กในยามค่ำคืน มาเวลฮอลล์เป็นสถานที่ที่เจนซีมัวและพระเจ้าเฮนรี่วางแผนแต่งงานกันในวันที่แอนโบลีนถูกประหาร ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจิตวิญญาณของแอนอาจจะติดตามดูทั้งคู่อยู่ และในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีผู้พบเห็นร่างหญิงแต่งกายยุคโบราณไร้ศีรษะยืนมองพวกเขาจากหน้าต่าง แน่นอนว่ามีการพบเห็นวิญญาณแอนโบลีนอยู่บ่อยครั้งที่หอคอยแห่งลอนดอน เนื่องจากที่นี่เป็นที่ที่พระนางถูกประหาร หนึ่งในการพบเห็นวิญญาณแอนที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ย้อนกลับไปในปี 1864 ในกลางดึกคืนหนึ่ง ทหารในสังกัดของนายพลดันดัสได้เข้าเวรกลางดึกตามปกติ แต่จู่ๆก็ปรากฏแสงสีขาวลอยอยู่บริเวณกำแพงหอคอย ทหารตนนั้นจึงรีบลุกไปดู เมื่อเข้าไปใกล้ๆในระยะประชันชิด ก็ได้พบกับผู้หญิงแต่งกายยุคโบราณไร้ศีรษะลอยอยู่ ในขณะที่ปลายเท้าไม่แตะพื้น ด้วยความตกใจ ทหารผู้นั้นจึงเอาดาบปลายปืนกระหน่ำแทงไปที่ร่างนั้น แต่เมื่อรู้ตัวอีกทีก็พบว่าตนกำลังอยู่ท่ามกลางความมืดมิดแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีแม้แต่รอยเลือดหรือเสียงกรีดร้องของผู้หญิง เช้าวันรุ่งขึ้น ทหารนายนั้นก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างในเมื่อคืนให้นายพลดันดัสฟัง พร้อมกับขอลาออกในวันเดียวกัน อีกหนึ่งเรื่องเล่าของการพบเจอวิญญาณแอนน์ โบลีน ในคืนหนึ่งทหารยามได้เห็นกับแสงวูบวาบอยู่ภายในโบสถ์หลวง จึงปีนบันไดเข้าไปดูก่อนจะพบกับขบวนพาเหรดที่เต็มไปด้วยผู้หญิง และข้าราชบริพารในชุดยุคโบราณเดินไปทั่วบริเวณโบสถ์ โดยทหารนายนั้นยังเล่าอีกว่า ผู้นำขบวนคือแอนน์ โบลีน เพราะเขาจำพระนางได้หลังจากมีคนเอาภาพวาดของพระนางให้ดู นอกจากนี้ยังมีผู้เล่าว่าพบเห็นพระนางแอนน์ โบลีนเดินไปทั่วโบสถ์และเดินไปทั่วหอคอยแห่งลอนดอนในทุกวันเสาร์ยามค่ำคืน ปราสาทเฮฟเวอร์เป็นสถานที่ที่พระนางแอนประสูติและยังเป็นสถานที่ที่พระเจ้าเฮนรี่เกี้ยวพาราสีกับพระนางแอนอีกด้วย หน้าปราสาทมีต้นโอ๊คขนาดใหญ่ตั้งอยู่ มีผู้เล่าว่าในคืนคริสต์มาสของทุกปี พระนางแอนจะมายืนใต้ต้นโอ๊คเพื่อรำลึกถึงความหลัง นอกจากนี้ยังมีผู้พบเห็นพระนางแอนโบลีนเดินข้ามสะพานข้ามทะเลสาบอีเดนอย่างช้าๆแม้ว่าพระนางแอนโบลีนแทบจะไม่ค่อยมาเยือนสถานที่แห่งนี้บ่อยนัก แต่ก็มีตำนานเล่าว่ามีทหารพบเห็นร่างไร้ศีรษะของพระนางแอนในมือกุมศีรษะที่กรีดร้องอย่างเสียงดัง ก่อนจะวิ่งหายเข้าไปยังข้างปราสาท อีกหนึ่งตำนานที่โด่งดังที่สุดของสถานที่แห่งนี้ คือเรื่องราวของวิญญาณพระนางแอนและคนขี่ม้าไร้ศีรษะ เรื่องมีอยู่ว่า พระนางแอนจะปรากฏองค์ที่ห้องโถงของบริกกิ้งฮอลล์และพระนางก็จะกุมศีรษะของพระนางขึ้นรถม้าที่ลากด้วยม้าสี่ตัวที่ควบคุมโดยคนขี่ม้าไร้ศีรษะ ก่อนจะออกตระเวนไปทั่วบริเวณบริกกิ้งฮอลล์จนพระอาทิตย์ขึ้น เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นในทุกๆวันที่ 19 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันเดียวกับวันที่ประหารชีวิตของพระนาง ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเรื่องราวของวิญญาณพระนางแอนโบลีน วิญญาณไร้ศีรษะแห่งลอนดอน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากลอร์ดเล่าเรื่องนะครับ สวัสดีครับ